สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เรามาดูสายความเอาความอะไรกันครับ มาดิ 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 ดูสายความกับความอะไรกันครับ
ถ่ายทำไมตู่
ถ่ายโอ้ยถ่ายอ่ะ
น
สายความเนาะความอะไรกันยามเย็น
ี่
ไม่เคยได้ไม่เคยได้ถ่ายบอ
ไม่เคยได้ถ่ายเลยครับ
ช่างมาอย่าง
ฮะ
อิจฉาคนอยู่บ่อเนี่ย
มาแล้วช่างยังไม่ออกจากภูทับเบิกเลย ไปลงโดนช้างป่าเหยียบตายแล้วมั้งช่างตัดผม
ไม่มา ไม่มาผมไม่ตัด
เอาจอดก่อนบอกแล้วค่อยวิ่ง
น้อยไปตัดผมที่ไหนมาอยู่
แต่ร้านตรงเนี้ยร้านช่างเก่งอะ
อะไรเก่งตรง
ยืมตังค์ตัดผม
ยืมอะไรผมยังยืมแฟนตัดผมเลย
เดี๋ยวจะเบิกไม่เก็บ
ช่วงนี้อับจนยังไม่ถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับรอหน่อยรอหน่อย
คนเยอะไหมตอนนี้
ไม่รู้ตอนเย็นอะเยอะ
โอ้ร้านอ่ะคนเยอะร้าน
เนาะเยอะจริง
ถ้าถ้าถ้าตอนประมาณบ่ายบ่ายไม่เยอะ
ใช่หรอเมื่อก่อนอ่ะลูกค้าร้านได้เก่งมีแต่ขอไอ้กันทั้งหมดแหละและกันไม่ค่อยเปิดร้านแล้วมัน
พี่การเป็นไรวะปิดร้านปิดตั้งผมผมไป
ฮะ ไปเที่ยวภูทับเบิก
บอ
ขับดีม ดีมข้างไปเที่ยว
โอ้ช่างช่างดูคลิปนี้นะผมโกรธช่างนะ
ข้างหัวคุย
<laughs> แม่งไม่อยู่ร้าน
ฮัลโหลกันอยู่ไหนวะเออเนี่ยกูอยู่ร้านเลยเออเดี๋ยวกูไปตัดผมเนอะเฮ้ยไม่ต้องมากูกำลังเตรียมของ
เอาแล้วไปติดไปไหน
ไปหาทีมงานนู้นหรือเปล่าไม่รู้
หนูเห็นถ่ายคลิปอาจารย์ชายอยู่หนู
เห็นลงตาชายอยู่นะ
ได้ดูไป
เป็น
ไปไปสี่วันอ่ะช่างกันปิดสี่วันเลย
โอ้ยอย่าไปฝันยังไม่กลับจากภูทับเบิกเลยยังไม่ได้ลงจากเขาเลย
<laughs> ทำอะไรไปตั้งแคมป์เหรอ
เออเขาพากันแคมปิ้งพวกไอ้รถสองล้อเขาไปกันสี่ห้าคันนะพวกดีมครุสภา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวทีหลังไปด้วย
ฮะ
เดี๋ยวทีหลังไปด้วย
เขาไปดีมครุสภาเขา
อืม
สี่คันห้าคันมากพวกไอ้นุยพวกไอ้นัด สภาที่รักไอ้กันครับ
เอาใครไปถ่ายอีกนี่
เฟี้ยว
โอ้ช่างกันนี่หายตัวก็ว่าอยู่ใช่ติดโควิดแล้วไม่ได้เปิดร้าน
เขาไป
ที่ไหน
แต่
เบิก
ไปภูทับเบิก
จะรู้จะแนะนำแล้ว เออ สงสัยแกไปไม่เป็นแน่เลย
ถ้ามันกลับมาเปิดร้านอ่ะสมมติเราดูมันเปิดร้านไหมจอง
รู้ไปไม่เป็นเจดูตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
คิวไว้
นี้แล้ว
มันจะมี number มันรับแค่วันละยี่สิบคนหรือยี่สิบคนจองคิวไว้แล้วก็เดี๋ยวมันบอกไหนเราก็ไปนั่งก่อน
อืม ผมไปตอนประมาณบ่ายเลยเพราะว่าคนมันน้อย
ใช่ ต้องไปจอง
ตอน
โอ้เขาอ่าน
คิวไว้ ถ้าไปไปงั้นไป
ตอนตอน
คุณจะพูดให้เขาอ่าน
เที่ยงเลยเพราะมันจะไม่รับคิวได้อย่างเงี้ยเราก็ตัด
ขาดไหม
ตอนกลางวัน
แต่เบื่อมันช่างหัวคุยนี่ชอบปวดท้องนี่ก็ปวด
หัวหน้าช่วย
อืมอืม
ขานี่ก็ปวดแตด
จานชาย จะย้าย
ตอนเย็นน่ะคนเยอะแล้วก็ตอนเช้า
แต่จะจะมาช่วย
นี่ไม่เคยเข้าร้านขายเข้าร้านมากับร้านตะดิษเมื่อตอนสมัยเด็กเข้าร้านตะดิ
อ่า
จะ
ษร้านตะดิษแก่ๆแล้วไงตาแกไม่ค่อยดีเนาะ
มาช่วยหรือเปล่ายังไม่รู้ว่าจะมาไหม
ผมเข้าแต่ร้านพี่กันนี่แหละ
เออแล้วก็มาเข้ารายกันเข้าจะได้กันอันนี้ยังไม่ได้จ่ายมันเลยเนี่ยค่าตัดผม
ก็นี่ไง
หัวหน้าจะด้วยมาดูงานจะ
งวดที่แล้วเนี่ย
จานชายจะย้ายแค่สาวทางคุณ
เนี่ยเนี่ย ก็ดูแค่นี้ก็
มา
อาจารย์
รู้แล้ว
ช่วยหรือเปล่า
ชู อันนี้จอดก่อนบ่ หรือว่าไง
แต่วางท่อ
อ๋อจอด
แล้วแล้วก็แล้วก็รถดำก็จอดก่อน
ครับ เป็นไร
อ่าไม่มีงานรถดำผมก็ไม่มีงานเหมือนกัน
ฮะ เลี้ยงเบียร์หน่อย
เลี้ยงอะไรไม่มีเงิน
อู้น้ำแม่งมหาศาลเลย
นู่นต้นไม้แล้วน้ำมันเยอะเขาสูบน้ำออกมาหมด
พี่เอกพรุ่งนี้ว่างไหม
มา
ไป พาไปส่งรถหน่อยให้ค่าน้ำมันห้าร้อย ทุ่งมน อ่ะ เออ
ทุ่งมนอะไรทุ่งมนลาวนู่นนะ
นี่ทุ่งมนตรงนี้นี่
ตอนนี้ผมมีข้างในตัว
อืม
บรีฟงานห้านะคะ
ไปกี่โมง
เดี๋ยวต้องทักประมาณ ประมาณเกือบเที่ยงก็ได้ บอกว่าโอนมัดจำก่อนนะครับพระไม่มีเงินโอนพระมีแต่เงินสด เสียบอยไปไหนตั้งเต็มกล่อง
ไม่รู้ บอกเอาไปบ้านนะ
นี่เอาไปให้อื่น
ใครวะนี่ โอ้
เรียบร้อย
เออสนิท โอ้
ปิดอะไรปิดอะไรปิดมาอยู่แถวนี้เนาะ
อย่าบอกนะเขาวิ่งมาจากนู้นนะ
อืมเรากลับบ้านไงตอนเย็นแล้วเลิกงาน
โอ้กลับบ้านคนละหลายเที่ยวเลย
อ๋อ
เออมีงานกลับบ้านไง
ก็ <laughs> โอ้ เจอละสองร้อยมั้งนี่ รถดำอ่ะ
เห็นรถเราลั่นไม่ได้เลยเซเด
<laughs> ไปวนท่อมาใหม่วะ
ก็ดีแล้วกระชายขึ้นบอก
อยากอยากอยากแต่เมียไม่อนุญาต
ขึ้นข้างเสร็จหมด
เหมือนจะยังไม่อยู่แล้ว ส่งงานแป๊บ
นี่ครับ ไปวันไหนนี่พี่ชูตอนเช้าปะ ไปเช้าปะ
เดี๋ยวเอไม่ขึ้นน้ำแข็งก็ไม่พาไปเลย เราแบบข้างในเป็นหิมะตกอ่ะ
โอ้ เอาลูกโลกหิมะมาใส่นะ
นี่บอกช่างแล้วช่างบอก
เอาแล้วลอกดินเสร็จยังยังเนาะ
เสร็จยังโอ้เสร็จแล้ว
เสร็จเสร็จยัง
ฮะ
ถามใคร
อะไรพี่ลิ้นพันกันแล้วนี่ฮะเสร็จยังตกลงเสร็จยัง
เบลอเลยเนี่ย
ตกลงเสร็จยัง
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เสร็จยัง
แล้วหมดที่เทยัง
ยัง มีอีก
เอาเพื่อผมเอาคุณปู่ไปช่วยวิ่งนะ
อืม
<laughs> พี่ก็เดินไปโกยลงที่เท
พูดเนี่ย
คุณปู่ล้างมา
อ๋อ
ใครนี่
อ๋อ
ตะตุ้งวะ หรือชาติเจริญทรัพย์
ดูครับเรายูทูบเบอร์เขาดูคลิปอะไรกัน ตั้งแคมป์ตรงนี้ครับ
น้ำกันเลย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 
ต้องดูก่อนนะนนท์พรุ่งเนี้ยพี่เอกอาจจะ
อืม
เที่ยงใช่ไหมถึงเที่ยงไว้บ่ายเหรอ
มีห้องน้ำด้วยนะ
แล้วแต่
เพื่อเพื่อพี่เอกพรุ่งนี้ไปติดสัญญาการขโมย
นี่ตอนนั้นมีห้องน้ำไปติดวัดนี่
ฮะไม่เป็นไรถ้าพรุ่งนี้ไม่ว่างก็เดี๋ยวผมไปวันจันทร์กับพ่อ
ติดกันกับวัด บ้านป้ามันอยู่ตรงนั้นเอง
ไม่เราดูพรุ่งนี้ว่าเขาจะอนุมัติว่ากุญแจรถหายไหม
แต่ป้ามันไปอยู่วัดแล้ว เสีย
อืม
กุญแจรถคันใหญ่ ไปปั๊มมาตั้งสองพันเอ้ยพันสอง
อืม
คนจับเลยเหรอ
เขาบอกว่าถ้าไปให้ช่างเขาต่อให้ประมาณสามชั่วโมงเขา ทันอยู่มั้ง
นี่รถแรงไม่แรงเนี่ยต้องดู
ไหน
อ้วนจูเนอร์
แต่มันไม่ทำควันดำให้ดิ
ไม่ทำไม่เราสั่งได้อยากได้ควันดำนะ
ไม่ทำ สั่งได้แต่แต่อื่น
แต่ว่าเขาเขาถ้าเขาทำของสเต็ปคาร่าเขาเขาไม่ค่อยทำควันดำ
แต่อื่นไม่ทำอื่นอื่นทำให้แต่อื่นจะไม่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 ให้ติดสติกเกอร์อื่น
เพราะรถ เขาบอกแรงไร้ควัน ว่าจะเอาเนี่ยว่าจะเอา เจ็ด อี ไปทำอยู่เนี่ย ไปใส่กล่อง
บังนุดีกว่าบังนุ
อ้วนจูน
remap
ไปไกลๆแต่ค่าน้ำมันไปก็หมดแล้วค่ากล่อง
นี่สระบุรีเอง เจ้าสมลาก็จอดครับจอดกี่วันนี่จันชู วางท่อ
สองวันนะมั้ง
เดี๋ยวผมขับมอเตอร์ไซค์ไปเล่นหน่อย
โอ้ไกล
นี่
ตาย
ไกลอะไรใจมันรัก
ความพยายามมาพี่ขนาดยี่สิบสี่โลผมเองขี่รถไปหาพี่มาแล้ว
ไอ้รถพี่ไปส่งก็ได้เนี่ย ยกขึ้นของเราเราเองยกคนเดียวเนี่ยพี่ไปส่งให้พี่ไม่เอาค่าน้ำมันหรอก
ไม่เอา ไม่เอา
ด้วยมาเฟีย
เดี๋ยวไปวันจันทร์ก็ได้ไม่เป็นไร นี่ครับลูกจันชูนะครับเพิ่งคลอดนะครับ
เอาแมวทำไมอ่ะ
แล้วดูมันทันอยู่สามชั่วโมงถ้าไปแต่เช้ามันก็เสร็จก่อนเที่ยงอยู่
อืม
ยิง
ถ้าเราไปแต่เช้ามันก็เสร็จก่อนเที่ยงร้านมันอยู่ประโคนชัยมั้งมันจะ
ทำตาเลให้กูตบนะมึง
ตอนคืนไปนอนกับผมเนี่ยเนี่ย ชอบไปกวนมาก
มีอะไรกี่ขวดวะ ไหนบริขวดหนึ่งอ่ะ
หมดแล้วสองคน
ก็ลีโอ
ก็ตอนแรกมันมีอยู่ในสองขวดใช่ไหม
ไหนมันมีอยู่นี่
โล่งเลยครับพอเอากองลูกรังออกก็เป็นที่นั่งเล่นอย่างดีเลยครับ
เออยังมีสองขวดได้ อยู่ไหนบนหลังหลังโบะ
นี่
เลิกบาดได้เลย
ดูอะ
นนท์เปิดเอาเบียร์หลังโบะ
ไม่มีแล้ว
นี
พี่กินห่มดแล้วแต่
กินหมดอะไรอีกเหรอวะ
ไอ้ไม่เชื่อวะ
คนไทยรถออกมาเมื่อกี้ยังมีอยู่เลย
ไอ้แม่หน้าตาพี่สลิมสลือ
เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเปิดออกมาหลังโบะเลย
ไม่มี ไม่เชื่ออีกเปิดดูไป
แล้วขวดไปแล้วขวดวะ ร่าจริงอ่ะ
ไม่ใช่ปลาร้า
เฮ้ยน้ำหวานหมดยัง
ก็มันร่า
ยัง หมดยังไม่หมด โอ
คนไรขี้โกหก้ดีว่ะ คนไรขี้โกหกนะ
ว่าอะไรพี่ลืมอ่ะ
เออเขาซื้อมาให้
เออ
อี
ไม่ใช่หรอเมื่อกี้น่ะ
เขาจะไว้กินคนเดียวเลย
พี่ลืมว่ะ
เออซุ่มแล้วว่ะไม่กิน
ทำเนียน คนไรขี้โกหกแท้
แช่ไว้อ่ะ
แช่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเปื้อนเลย
เนี่ยอย่าถีบกูอีก
โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บายครับยามเย็นทีมงานครับ